นี่จ้ะ อุ้ยโดนช็อต <laughs> น้องเมย์โดนนั่งปลูกมันโดนช็อต โดนช็อตโดนช็อต สวัสดีจ้าทุกคน กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้ามื้อนี้น้องเมย์กับพาเขาป่าคือเก่าเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้น้องเมย์พามาเก็บหยังฮู้บ่จ้า เก็บตำแยฝรั่งจ้าหรือว่าหมามุ่ยบ้านเฮานั่นเองเนาะจ้า มันช็อตดีนักจ้ะมันช็อตมันช็อตคนดีดีเวลาเขาป่านั่นระวังนะจ้ะต้องใส่ถุงมือมาเก็บจ้ะ เขาว่ามันมีประโยชน์หลายเนาะจ้ะ มันมีวิตามินซีหลายกว่าบักส้มแล้วก็มีอัน เอ่อ ธาตุเหล็กมีประโยชน์หลายจ้ะ แล้วก็ฝรั่งเขาก็สิเอาไปเฮ็ดหลายอย่างเนาะจ้ะเฮ็ดเอาไปเฮ็ดเป็นบดเอ้ยหรือเอาไปต้มเอ้ยเป็นสลัดเอ้ยแต่ว่าเขาจะเก็บตอนอ่อนๆเนาะจ้ะ นี่มันมีประโยชน์หลายน้องเมย์ก็เลยว่าเก็บไปอันเฮ็ดแกงส้มเนาะจ้ะนี่คนไทยอยู่นี่เขาพากินเนาะจ้ะแซ่บติดใจน้องเมย์ก็เลยอยากมาเก็บเนาะจ้ะแต่ว่ามันต้องใส่ถุงมือเก็บจ้ะเพราะว่ามันช็อตคักบ่ฮู้ว่าถุงมือนี่มันสิหนาพอบ่นี่ <laughs> สิลองเบิ่งจับเบิ่งมันช็อตบ่นี่ เอาบ่ช็อตดอกจ้ะเขาสิเก็บตอนอ่อนๆเนาะจ้ะ แล้วก็หาลางคนเขาก็เอาไปหมักจ้ะไปหมักเอ่อใส่น้ำจักหน้อยแล้วก็หมัก เอ่อเอาต้นมันไปหมักแล้วก็เอาไว้ถ้าหดอันไล่แมลงเนาะจ้ะหมักให้มันไอ้น้ำเขียวมันออกให้มันเละจักหน้อยแล้วเขาก็เอาใส่อันกระบอกฉีดไล่แมลงจ้ะ เบิ่งมื้อนี้น้องเมย์เตรียมถุงเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้วจ้ะนี่อยู่ดงมันเบิดเลยเนี่ยจ้ะที่ฉายให้เบิ่งชัดๆเนาะจ้ะ ถ้าเบิ่งน้องเมย์สิเก็บได้บ่นี่นั่งลงอยู่หม้องนี้นี่โดนช็อตหลายแล้วจ้ะ เก็บโดนได้ถ้ามันช็อตนี่เก็บเป็นชั่วโมงจ้ะแสบแสบคันๆเนาะจ้ะ เบิ่งน้องเมย์ใส่ถุงมือมา <laughs> สิกะ มันสิช็อตมือน้องเมย์บ่ภาษาฟินเขาเอิ้นว่า nokkonen เบิ่งอันนี้มันเริ่มอันนี้มันเริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะ น้องเมย์สิหันไปฉายเบิ่งเนาะเขาส่วนมากเขาสิกินต้นยอดอ่อนๆอยู่ที่ยังบ่ขึ้นดอกจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมย์จ้ะ อันนี้แม่นเบิดนะจ๊ะอันนี้แหละที่ว่าเขากำลังกินอยู่มันยังบ่ออกดอกนะจ๊ะแต่ว่าน้องเมย์บ่ลุยไปดอกจ้ะไม่ได้ช็อตนะจ๊ะอู้ช็อตขาน้องเมย์แล้วจ้ะขนาดใส่กางเกงอัน อันหนาๆมันก็บ่ได้เนาะจ้ะมันก็ยังช็อตเข้าไป ทะลุขากางเกงเบิ่งดูจ้ะ โอ้เบิ่งลายลายลายคักสิเก็บเอาจากน้อยแล้วจ้ะหัวจ้ะแม่นเบิดเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะหมามุ่ยฝรั่งหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วจ้ะ มีพี่คนไทยเพิ่นเคยพาแกงให้กินโดนแล้วจ้ะแซ่บจ้ะถ้าเอาไปแกงแล้วมันก็ จะบ่คันเนาะจ้ะ แต่ว่าเขาสิเก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆที่ยังบ่ออกดอกมันโอ้ยงามคักงามแน่แต่ดงมันก็คักเนาะอย่ามาลุยเด้อแถวนี้ โดนช็อตเด้
มันทะลุ มันช็อตทะลุ มันช็อตทะลุจ้ะ ช็อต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 หลายหลาย โอ้คันคันคัน เฮ้ย กินยากแค่ละหมามุ่ยนี่ ต้องใส่ถุงมือหนาๆกว่านี้นะจ๊ะถ้าจะมาเก็บมันเนาะ อู้คัน
ถ้ามันขึ้นดอกแก่แล้วเขาบ่กินกันเนาะจ้ะกินแต่ยอดที่ยังบ่ขึ้นดอก ต้องใส่ถุงมือหนาๆจ้ะ คัน อู้ ช็อตนี่คือไฟฟ้าเลยจ้ะแสบออกร้อนออกแสบออกร้อน อืมหลายคักหลายแน่ มาเด้อจ้ะ ซอยเก็บตำแยฝรั่งแน่จ้ะ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย ตำแยฝรั่ง โอ้ยเยอะมาก ต้องใส่ถุงมือเก็บด้วยจ้าเตือนก่อนนะถุงมือนะถุงมือถุงมืออย่างหนา นี่จ้ะ อุ้ยโดนช็อต <laughs> น้องเมย์โดนนะปลูกมันโดนช็อต โดนช็อตโดนช็อต โอ้ย สิได้พอแล้วจ้ะสิได้กลับบ้านแล้ว ถุงมือบ่หนาพอจ้ะเอามันบ่อยู่ ไปแล้วน่าเจอกันเก็บ ยอด สน เอาไว้ถ้าไปใส่แกงเห็ดนะจ๊ะเพราะว่ามันคือยอดมะขามอ่อนนะจ๊ะมีประโยชน์คือกันจ้ะตามมาจ้ะ สำหรับคนอยู่เมืองนอกคือน้องเมย์นะจ๊ะตำเครื่องแกงส้มบ่เป็นกะน้องเมย์ก็ใส่ เอ่อเครื่องแกงสำเร็จรูปของยี่ห้อโลโบจ้ะ ป้าทุกคนสีสันแบบว่า แดงดีมาก อันนี้เนื้อกุ้งจ้ะที่น้องเมย์เอามาตำนะจ๊ะกุ้งตัวน้อยแล้วก็เอามาตำใส่เพื่อความนัว ต่อไปเราก็สิมาใส่ผักแล้วนะจ๊ะ ใส่ดอกกระหล่ำลงไปน้ำจ้ะ แล้วแต่คนมักสูตรใครสูตรมันเนาะจ้ะ ปรุงรสตามชอบจ้ะ บ่ค่อยเปรี้ยวปานใดน้องเมย์ก็ใส่มะขามเพิ่มนะจ๊ะ เราขั้นตอนต่อไปก็ใส่กุ้ง สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายใส่กุ้งไปอีกจ้ะ กุ้งใหญ่ๆ น้องเมย์ก็จะปิดฝาเลยจ้ะ เป็นอันเรียบร้อยแกงส้มของเรา มาซิมกันเนาะจ้ะว่ามันสิเป็นจังใดเนาะหมามุ่ย แกงหมามุ่ยของเราหรือว่าแกงตำแยฝรั่งเนาะจ้ะ สีสันแดงดีจ้ะ คือจิแซ่บคัก ตามมาชิมกันเลยจ้ะ แกงส้มของเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ สีสันน่ากินมากจ้ะ แกงส้มกุ้งใส่ ตำแยฝรั่งเนาะจ้ะ มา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 ซิมพร้อมกันเลยจ้ะ อืมแซ่บๆมานี่น้องเมย์จะซิมตำแย ก่อนนะจ๊ะนี่ มันสิเป็นยังไงเนาะตำแย อืมมันสิคล้ายๆผักขมหรือเปล่า ยอดผักขมหรือเปล่าน้องเมย์ว่า แซ่บอยู่จ้ะ คล้ายๆยอดผักเนาะจ้ะยอดยอดน้องเมย์ว่ายอดผักขม สรุปเครื่องแกง ผงโลโบเมื่อกี้ซองนึงเนาะจ้ะ บ่สมพอน้องเมย์ก็ใส่บักขามเปียกเพิ่มอีก แซ่บอยู่จ้ะเขาบอกว่ามีประโยชน์หลายกันเลยลองเบิ่งนะจ้ะ เข้ากันอยู่นะแกงส้มอ่ะ ห้าลางคนเขาก็ลวกจิ้มน้ำพริกจ้ะ เจ้าบ้านแนะนำให้เอาไปต้มลวกออกจากน้อยก่อนนะจ๊ะ ลวก เอ่อเพื่อมันยังคันอยู่ อืม ฮ้อนฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดจ้ะอากาศอยู่ฟินแลนด์ช่วงนี้ฮ้อนฮ้อนจ้ะ ฮ้อนหลายมื้อแล้วแดดนี่ ฮ้อนน้องเมย์เลยใส่เสื้อกล้ามกินเลยบ่ไหวทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด อืม ถ้างั้นน้องเมย์ขอกินต่อก่อนจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย